Slowly kisses passing by the river.
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมพีเวอร์เจนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Roblox ใน map Blox fruit นั่นเองนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาพาทุกคนนะครับมาฆ่าแชงเพื่อที่จะเอาดาบเซเบอร์แล้วก็เอาฮาคิสังเกตนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูตรงนี้ของแชงนะครับผมก็มันจะมีวิธีการเปิดนะครับผมส่วนวิธีการเปิดนั้นก็ไปหาดูได้จาก YouTube นะครับผมในการหาดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับผมวิธีการเปิดประตูแชงนะโอเคเราต้องฆ่าแชงก่อนนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ดาบเซเบอร์นะครับผมแล้วก็จะสามารถซื้อฮาคิสังเกตได้นะครับผมแชงก็จะ bug นะครับตรงนี้นะครับตรงกลางซึ่งผมนั้นก็เลเวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะผมแต่ผมยังไม่มีฮาคิสังเกตนะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้มาฆ่าแชงเลยนะผมโอเคเฮ้ยเฮ้ยอืมตอนนี้ผมใช้เป็นผลแม็กม่านะผมซึ่งผมนั้นเปลี่ยนผลค่อนข้างที่จะบ่อยนะผมสำหรับใครที่เลเวลต่ำๆนะผมอาจจะฆ่าแชงยากนิดนึงนะผมแต่ผมแนะนำนะครับผมให้นี่เห็นไหมผมได้ดาบเซเบอร์นะผมแนะนำให้ฆ่าแชงนะผมเพื่อที่เรานั้นจะได้ดาบเซเบอร์แล้วก็ส่วนของฮาคิสังเกตนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอ่า reset character นะครับผม reset ตัวละครเพื่อที่จะไปลองซื้อไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะซื้อฮาคิสังเกตนะผมที่เกาะสกายเปียนั่นเองนะผมโดยที่เราจะไปเกาะสกายเปียได้นั้นเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ว่ะใช่ไหมเฮ้ยนั่นไง <laughs> เราไปแกล้งเขาดีกว่านะครับนี่ยานี่เป็นไงโดนแกล้งไป <laughs> มันตีไม่ได้นะผมอยู่ในจุด safe zone นะครับผมโอเคเราจะไปที่เกาะสกายเปียนะครับผมก่อนที่เราจะไปนะครับเรามาดูดาบที่เราจะฆ่าแชงได้นะผมมานะผมโอเคเดี๋ยวดูก่อนนี่ไงเซเบอร์เราได้แล้วนะผมเป็นอันที่สามนะครับนี่เป็นไงดาบเซเบอร์เดี๋ยวผมลองฟาร์มดูก่อนนะผมฟาร์ม mastery นะครับผมนี่นี่ส่วนผมจะเป็นเล่นเป็นสายผลนะผมเดี๋ยวผมขอใส่โค้ดก่อนนี่ไงกลุ่มหนวดขาวเป็นไงล่ะอย่างเท่นะผมขอฟาร์ม mastery ดาบแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวผมจะลอง skill ให้ดูสัก skill หนึ่งนะครับเฮ้ยผมคิดว่ามันน่าจะนานเกินไปว่ะเดี๋ยวผมไปที่เกาะสกายเปียกันเลยดีกว่านะครับผมโดยที่การที่เราจะไปเกาะสกายเปียนั้นผมเนี่ยอ่าผมใช้ผลแมกมาอยู่ใช่ไหมมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันช้านะผมมันช้ามากช้าแบบเท่าๆกับเรือเรือยังเร็วกว่านะผมโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสกายเปียเลยนะผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ด้านล่างของเกาะลอยฟ้าแล้วผมสำหรับคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีผลที่บินได้นะมันก็จะขึ้นทางนี้นะผมก็ขึ้นมาตามเรื่อยๆเลยนะครับทางนี้นะผมมันก็จะมีพวก เอ็น พี ซี อะไรต่างๆนะผมโอเคเดี๋ยวผมบินขึ้นไปเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขึ้นมาเรื่อยๆนะผมสำหรับใครที่เวลประมาณสามร้อยบวกหรือเปล่าที่มันจะสามารถซื้อฮาคิสังเกตได้นะผมแล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้นะผมแล้วก็ขึ้นมาข้างบนอีกนะครับผมโอเคพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะผมมันจะมีไอ้ตรงกลางนั่นเห็นไหมเออมันจะมีไอ้ตรงกลางนะผมแล้วก็ต้องทำลายเมฆนะผมโดยการใช้ skill ของผลปีศาจ skill ดาบอะไรต่างๆนะผมซึ่งผมลองใช้ skill นี้มันเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรวะอันนี้ล่ะ เฮ้ย <laughs> มันไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวนะ ถ้าผมจะลงไปมันต้องมี skill ที่สามารถ ทำลายไอ้เจ้าตัวเมฆได้นะผมแต่ ผมไม่มี หรือเปล่า เออผมผมไม่มี skill ที่สามารถทำลายเมฆได้นะผม ดังนั้นเราก็ต้องแบบ มี skill ที่ทำลายเมฆได้นะครับโอเคมีเฉยเป็น skill สี่นะผมผมโอเคเราจะบินไปฝั่งนี้นะผมมาแล้วก็บินมาฝั่งนี้นะผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มของเลเวลสี่ร้อยนะผม อ่าแล้วก็ไปด้านนี้นะครับด้านหน้ามันก็จะเป็นจุดฟาร์มของเลเวลห้าร้อยนั่นเองนะผม อ่าวิธีการฟาร์มนะผมผมยังไม่บอกนะครับผมแต่ ผมมีวิธีการฟาร์มที่รวดเร็วอยู่นะครับผม นะก็มาเราก็ขึ้นมาตรงข้างบนตรงนี้เลยนะผม มันจะมีไอ้เจ้าอุซบนะครับผม อุซบอุซบอยู่ไหน นี่นะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะผมอุซบแล้วก็ ซื้อได้เลยนะผม talk โอเค มันก็จะมีการพูดมีการอะไรโอเคนะครับ มันต้องการ เงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น นะผม ซึ่งผมมีแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะผมคือตอนนี้ผมไม่สามารถซื้อได้นะผมต้องเอ่อมีเงินถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น เลยนะผมเดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมมาซื้อใหม่นะโอเคนะครับตอนนี้เงินเราก็พอเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม <laughs> ผมเนื่องจากเอ่อรอบที่แล้วเราขึ้นไปเราเงินไม่พอใช่ไหมตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มเงินมาน่าจะเพียงพอแล้วนะผมก็ซื้อฮาคิสังเกตเลยนะครับผมโอเค talk นะครับผมมันก็จะพูดอะไร blah blah นะผมแล้วก็กดข้ามไปได้เลยนะผมเล่นโอเคลองเสียเงินนี่คือเราได้ฮาคิสังเกตแล้วนะผมซึ่งฮาคิสังเกตนะผมมันจะเป็นกดตัว K นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเห็นเป็นตัวเราอย่างนี้นะผมนี่เวลาพวกนี้มันตีนะครับมันก็จะไม่โดนนะผมแต่นี่ผมอ่าเป็นผลแม็กม่านะผมมันก็เป็นสายโลเกียนะผมมันก็ไม่โดนอยู่แล้วนะผมโอเค นี่แหละอืมอืมนี่ครับมันก็จะดูเลือดแล้วก็ดูอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะผมนี่ปล่อยหมัดไปตึบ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 อืมอันนี้มันก็เหมาะสำหรับการฟาร์มเลเวลแรกๆด้วยนะผมสำหรับฮาคิสังเกตนะครับผมเพราะว่ามันจะมีประโยชน์นะครับผมในภายภาคหน้าต่อไปนะผมอ่าผมเคยอ่าหนึ่งหนึ่งกับ ไอ พี พี นะผมซึ่งตอนนั้นอ่าผมเวลประมาณแปดร้อยนี่แหละแต่ผมไม่มีฮาคิสังเกตนะผมแต่ ไอ พี พี มันมีฮาคิสังเกตนะผมผมก็สู้ไม่ได้นะผมเนื่องจาก skill ไปไม่โดนนะผมแต่ ไอ พี พี skill มาโดนทุกเม็ดนะผมโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนเฮ้ยพื้นอยู่ไหนเนี่ย หาพื้นไม่เจอนะผมเดี๋ยวขอโดดน้ำตายเลยแล้วกันโอเค นี่ โอ้โห กลัวจะตายนะผมเลือดค่อนข้างที่จะใกล้ตันแล้วนะผมอีกประมาณหลายเลเวลอยู่นะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบนะผมหรือคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ